วันหนึ่งหมอแนททำหลายเคสไหมคะเหนื่อยไหมคะ
เคส รับวันละ3เคสแล้วลูกเอ้ย เดี๋ยว เดือนหน้าอาจจะเหลือเช้าคนบ่ายคนมาแล้วนะ เพราะตอนเนี้ยมันมีแต่หลุมยากและยากและยากขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะเพราะว่าผ่านมาหมดแล้ว
ๆ คือมันต้องฝึกช่างแกะสลักอีกคนนึงมาแกะสลักน้ำแข็งให้เป็นลูกมังกรให้ได้อย่างเงี้ย มันไม่ใช่จบแพทย์วันแรกจะทำได้นะหนูรู้ป่ะมองก็ไม่เห็นตัดยังไงให้โดน รู้ได้ไงต้องเข้าตรงไหน โอ้โห
แต่ว่าหนูรู้สึกว่าพอมันเสียงดังกว่าที่หนูคิดไว้พอทำเองมันดังน่าจะเพราะพังผืดหนูด้วยมั้งคะทำไมหมอแนทถึงชอบอะคะ
คิดไหม หมอแนทว่าเพราะว่ามันเปลี่ยนชีวิตคนไข้หมอแนทมันไม่ได้เปลี่ยนแค่ความสวยงามนะ บางคนตกรอบแอร์โฮสเตสเพราะเรื่องหลุม แล้ววันที่หมอแนทรักษาให้เขาวันหนึ่งเขากลับมาขอบคุณว่าเขาได้เป็นแอร์แล้วอะ
โมมาทำเพราะว่าโมอยากเป็นแอร์เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้เป็นแล้วค่ะ <laughs> ดีใจก็ขอบคุณมากๆนะคะ คือมันไม่เคยคิดว่าหน้ามันจะดีขึ้นนะเวลาเราไปสัมภาษณ์เราก็เต็มเหมือนมันมั่นใจจากข้างใน
คนไข้มีความสุข โอ้โห เรานี่มีความสุขล้านเท่าเลยนะ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าก็ยังทำมันแบบสนุก แต่ถามว่ามันยากไหมอ่ะ มันเป็นงานยากแหละ แต่ยากไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้ไง เพราะว่ามีหลายคนรุ่นพี่ไปถึงฝั่งแล้ว แต่ของหนูนี่พังผืดอะเส้นก๋วยจั๊บเลยนะ เนี่ยมันติดก้อนหินเห็นไหม ใครที่เป็นหลุมแบบนี้เคยรักษามาแล้วผลลัพธ์เป็นยังไง ลองคอมเมนต์กันมาค่ะ